เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โหเร็วมากจากการพุ่ง ใกล้แล้วฮะเรมอส วันนี้เอาคืนได้แน่นอน ลามู ช่วยข้าที
Amazing how free we are out here.
Yep, far cry from life back home.
มีพูดถึงปลาคายด้วย มันต้องเป็นคำอะไรแปลก สักอย่างนะเป็นเหมือนเป็นแสลง อ่าใกล้ถึงแล้วสินี่นี่นี่ทางเข้า ชึบแน่ ลามู เรมอสเจ้าตายแน่ถ้ามีลามูแล้ว เทพเจ้าสายฟ้า ไหนล่ะ
No way we're taking that thing on.
No turning back. Nope.
ต่อสู้แบบ ศักดิ์ศรีผู้ชายหน่อยนะก็แบบ ดูดีๆ ลองพยายามก่อน เออหลบโอ้หลบทัน นี่แน่มือขวามือขวาฟัน โอ้โห เออ โอ้อีกนิดตายไปแล้วยิ่งหลบ ชุบชุบชุบอีกนิดอีกนิดอยู่ไหน
Just stay alive till I get there. I won't forget that. Cheers.
เอื้อ ใช้ท่ามหาอุด เอื้อเอื้อขอขอสู้อีกทีก่อนนะอย่าเพิ่งใช้ลามู มันดูตายง่ายไปหน่อย นี่แน่ ใช้ท่าเอาไม่เต็ม ถอมโต้ถอมโต้ตายใช้พอชั่น โอเค นี่แน่ใช้ท่ามหาอุดฟันหาง โอ้ยมุมกล้องมันนั่นเกินไป โอ้โห ขอไม่ล็อกเป้าดีกว่านะล็อกเป้าแล้วมันมุมกล้องมันส่ายเกิน จริงๆมันก็ไปได้เรื่อยๆนะเนี่ยอย่านะอย่าโดนเรานะ ผมได้นี่เป็นไงล่ะเท่ไหม เออ เออ ลบไม่หือกระเด็นกระดอนเกือบตายแล้ว อุ้ยหลบ อุ้ยล้มมันล้มมันล้มต้องรีบตาม เออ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  พระมหาอุดนี่ ลงไปเยอะไหม อุ้ยก็ลงนะ ลงไปพอสมควร นี่นะ หมดหมดพอดีถ้ามหาอุดเรา เออหรือว่าเราจะพยายามฆ่าโดยไม่ใช้ลามูนะฮะ นี่ เอออาจจะดูเทพดูดี แต่เรามี พอชั่นมาเยอะไหมเนี่ย เย้มีอีกนี้เติมพลังเยอะๆหน่อย เอาเต็มรับผ้าหาอุด อุ้ย พอเป็นท่าหาอุดผมขอล็อกเป้านะเพราะว่ามันจะได้ ไปหา เอ่อเดมอนเร็วขึ้น เพื่อนๆดูที่เป้าแล้วกันฮะ <laughs> อย่าดูที่อื่น มันจะไม่จะได้ไม่ตาลาย <laughs> โอ้โหโอ้โห อ้าวหมดท่าหาอุดแล้ว ถอนเป้าทิ้ง หางหาง หางขาขา เพื่อนๆอดทนกันไว้ อย่าตายอย่าตาย โอ้ยใครตาย เออเราตายด้วย พอชั่นสิบสี่อัน อีกนิด โอ้ยอีกนิดตายอีก นิดอยู่ไหน อีกนิด อ๋อ เอา อุ้ยตายกันขนาด ไปไหนกัน หลบมุมอะ <laughs> ทิ้งที่ตายอีกครับ โอ้โห ยายาอุ้ยตาตาปู นี่ฉวยโอกาสอ้าว ตามมาหาอุด นิด นิดตายช่วยกันเองแล้วกันนะขอฟันเออล้มแล้ว โอ้ยพอได้นะครับลดไปหนึ่งในสี่แล้ว ใช่ไหมหนึ่งในห้าดิ เออใครตายอีกไม่มีนะ นี่แน่ เอออ้อย เออ เออ นิด ข้ามาช่วยอ่ะโอ้ข้ามาช่วยแล้ว อ่า วอชัน โหยพอมโต้ตายอีก เออ โอ้เออ เออ โอ้ยท่าทางจะไม่ไหวครับ ขอซัมมอนนะ ติดแล้วไหนไหนลามู โอ้โหโอ้โห วุบ ว้าว ซัสเพนโบด โอ้โห โอ้โห เออโอ้โหพวบพวบพวบเก้าเก้าเก้าไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ
Takedown!
ไหนท่านอยู่ไหนอ๋อท่านอยู่นี่ ว้าว
This is it! The ticket to getting our car back!
Surprised we're still standing.
Yep, feeling pretty proud right about now.
งามมางามงด
I think I'm having a moment.
Yeah, we'd, uh, better hurry over to Cindy's.
โอ้ยเบมอสเป็นซาก ดำเลยนะ
Before we might reclaim our car, we'll need to claim the small fortune this behemoth horn should fetch.
อ้าวว้าวดำเป็นตอตะโกเลยฮะว้าวโอ้โหตาหยีเลยฮะอยู่บนมือมันสิถ่ายรูปอ้าวหายไปแล้วเป็นเท่าทุลีไปเรียบร้อยจบนะโหยสวยงามอลังการนะลามูก็คือกด X ค้างไว้นะตอนที่เรา เอช พี เหลือศูนย์นะจนกว่าเขาจะมานะอลังการงานสร้างมาก Juice ไปขายข่าวบาโมใช่ไหมเออไปคลิปนี้จะจบเลยไหม <laughs> น่าจะจบเลยนะถ้าทางเดโมน่าจะจบตรงที่ว่าเราซ่อมรถเสร็จนะ Imperial Army มาเร็วจะได้ใช้ท่าพุ่งไปเร็วๆนะฮะโอเคขอจิ้มสักหนึ่งทีนะจะได้ไปเร็วๆนี่แล้วเราก็ใช้โอกาสนี้ยิงครับไปวิ่งเอ้าทำไมไปพุ่งไม่ได้แล้ววะเอาพุ่งกลับอีกพุ่งไปไม่ได้อ่ะโอเคยังพอมีพุ่งไปอีกได้อีกหน่อยหนึ่งที่หินนะหลักการวิ่งเร็วเออผมจำได้ว่านะมีสี่นี่ไงมีสี่สัญลักษณ์แล้วนะครับนี่อะไรอ่ะกด แอล หนึ่ง ตอนที่ถูกตีนะก็มีสี่สัญลักษณ์นะเดี๋ยวผมลองใช้ท่าที่ที่สี่ดูนะครับอ่าลองใช้ก่อนดีกว่าไหมกลับไปตรงนั้นนะมาแล้วไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมาเนี่ย Imperial Army อยู่ไหน
Easy as they come.
อ๋อหอม ไม่ใช
Let's clean them up quick.
่ หามหาอุดก่อน เฮ้ย นี่ไง โอ้ คือ กด อาร์ หนึ่ง ล็อกเป้านะฮะ แล้วกด X เท่านั้นเองนะฮะ มันก็จะเป็นท่าพุ่งนะครับ โอ้โห สวยงาม ว้าว
Right hand slipped.
ได้มาจากอะไรลามูเหรอ
No muss, no fuss.
ใช่ มั้ง
Nothing to it.
นี่นะ สัญลักษณ์ที่สี่นี่นะฮะ ก็คือกด อาร์ หนึ่ง ล็อกเป้าไม่ใช่ แอล หนึ่ง นะครับ อืม โอเค เฮ้ย
All in a day's work.
กด อาร์ หนึ่ง ล็อกเป้าแล้วกด X พุ่งนะ ในจังหวะที่เรายังเขาเรียกว่าเป็นท่ามหาอุดนะ อุลตร้าอัลติเมท อัลติเมทวิพอน อ่าขาย
Knocked! Time to trade that behemoth's horn for behemoth cash.
ขาย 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 อ้าว ไม่อยู่ be right back นะ เดี๋ยวต้องมันอยู่แถวนี้แหละ ป่ะ คนขาย ของ
Never have too many spices.
อ้าวอยู่ข้างหน้า แหม มองไม่เห็นนะ นี่อยู่นี่นะครับ ปลูกพืชอยู่นี่นี่เอง
Been a long day. Y'all take a load off.
ขาย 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 เขาบอกให้ขายก็ขายแล้วครับ มานี่ สองหมื่นห้า โอ้โห เรียบร้อย รวยแล้วครับ กันอันนี้
Don't be a stranger now. I can't wait to get the car back.
Plenty of ways to pass the time with all that money.
No time for that.
มีเงินแล้ว คุยกับช่างฟีดกันที่
Hey, y'all about ready to settle up?
Ready as we'll ever be.
Didn't mean to keep you waiting.
Oh, don't you worry about that one bit now.
We have what was in the estimate.
Yep, that ought to cover it. So, reckon it's about time we got you back together with your girl.
อ่า ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้วอะ สองหมื่นเจ็ดพัน อะ ผมขอไปนอนรถบ้านก่อนได้ไหม เดี๋ยวกลัวมันจบแล้วไม่ได้เวลนะฮะ เอานะ นี่
It's bedtime.
สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็บวกอีก หนึ่งจุดห้า เท่านะ โอ้โห ได้บาร์แน่ สี่หมื่นป่ะ ดูสิ สี่หมื่นหนึ่ง ถูกต้อง โอ้โห ขึ้นกันแล้วนะ โอ้โห ขึ้นไปสิบเวล ว้าว เวลสามสอง สามสาม อย่างรวดเร็วเลยนะ ถือโอกาสเซฟเกม อ่ะ ขี่รถกันนะครับ ว้าว อัน อันบน อันบนเลือกไม่ได้นะ ขี่แบบอิสระไม่ได้ ก็ไปจุดมุ่งหมายต่อไปเลยคือ คอทัส นะ คอเทส The Disc อ๋อ The Disc คือชื่อสถานที่เหรอเนี่ย ป่ะ ว้าว ผิวรถสวยงาม
Well, here she is. Come see for yourself. She's primed, prim, and proper. I reckon you won't find a loose nut or bolt on her.
We're in your debt.
I'll say you are. I souped her up a bunch for you. I should charge you, but I'm not gonna. This one's on the house.
อ้าว
That's uh, awfully nice of you.
Well, just make sure y'all come back to Hammerhead now, you hear?
Count on it. Nowhere else we'd take it.
Don't you forget it. <laughs> Hop in.
Right.
ตกลงไม่ เราไม่ต้องเสียค่าซ่อมเหรอ แล้วเรา แล้วเราฆ่าบีมอสมันทำไมเนี่ย
Oh, it's alive!
ว้าว
Just let us know if you need anything.
Well, won't be about repairs next time.
Well, that's fine by me. We can tune her up however you like in the garage. All you gotta do is just bring her on in.
So it's all right if we call you?
Sure is. Pawpaw love having someone to talk to.
We'll bring something by when we visit. For Cid, of course.
Hmm. Yeah. Time to hit the road. Thanks again, Cindy.
Mm. Y'all take care out there.
ว้าว เมื่อกี้เขาพูดถึงพาวพาวกับซิดด้วยนะ ซิดนี่ชื่อเหมือน ก็เรียกว่าเป็นนักวิศวกะวิศวกรในตำนานนะของไฟนอล อ่า นี่เป็นเสียงญี่ปุ่นอย่างเดียวนะเขาว่า
インソムニアがニフルハイム帝国軍の襲撃を受けたらしい。
昨日の夜、調印式の席で騒ぎがあった。王都を守る障壁が崩壊。帝国軍は王都城周辺を爆撃。
おい、待てよ。
両国間で行われていた停戦協定については、今回の事件を受け、当面の凍結が発表されました。また、亡くなられたレギス国王陛下に続き、ノクティス王子、そしてテネブラエのフルーレ家令嬢、ルナ・フレーナ様の死亡が新たに確認されています。
いいか、途中で投げ出すことは許されない。ルシス王家の人間として、このレギスの息子として、常に胸を張れ。
ว้าว จบแค่นี้นะฮะ จริงดิ เฮ้ย เหมือนมีเงาอะไรอ่ะ เหมือนเงาอนาพอมโต้ โอเค เซฟครับ โห อยากเห็นฉากที่เมื่อกี้นะ เมืองถูกถล่มนะ โดยอะไรอ่ะ น่าจะเป็นกบฏใช่ไหม จากอีกประเทศหนึ่งนะ อ่ะ แค่นี้เลยนะครับ กลับมาที่จุดเมนูไตเติลกันใหม่นะ หน้าจอไตเติล ลอง continue เข้าไปดูซิโอเคครับ ผมว่าพักคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าผมมีเจออะไรแล้วผมจะทำคลิปขึ้นมาเติมเพิ่มเติมนะ ก็ถือว่าจบ episode Duscae แล้วนะฮะ เป็นการเกริ่นนำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับของ Final สิบห้า ฉบับเต็มนะ ซึ่งพระเอกเป็นก็เรียกว่าลูกกษัตริย์นะ ลูกกษัตริย์ของประเทศเลกาเลกาเลียใช่ไหมเลกาเลียใช่ไหมว้าว แล้วก็มาเหมือนผ่านทางจะไปหาไทไททันนะ เทพไททัน ก็เจอลามูซะก่อนกับเบมอสตรงเรียกว่าย่านเขตของดัสเคนะ แล้วเราก็จะไปต่อที่ The Disc นะของ Cortez นะ โอเคครับ โอ้โห สวยงามอลังการอึ่งชึงอีกแล้วนะ Final สิบห้า แล้วก็เพื่อนๆก็ไปติดตามชม ติดตามนะ รอฉบับเต็มนะโหผมอยากเล่น อยากซื้อมาก อยากเล่นมากแล้วฮะ น่าจะสิ้นปีมั้งเห็น ยัง ยังไม่แน่นอนเลยเขายังไม่ประกาศเป็นทางการนะฮะ อ้าว แล้วอะไรเนี่ย Dead Eye Behemoth Now Roams the Wetland อ้าว แสดงว่าเราสามารถฆ่า Behemoth ได้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค มาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ตามชมครับ บ๊ายบาย